สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ วันนี้เรามาพบกับหน้าจอที่มีความคมชัดระดับ ทู เค ครับ ในรถ NISSAN TERRA ครับ กับหน้าจอขนาด สิบ นิ้วตรงระบบ Android ครับในรุ่น OCTA CORE RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ลื่นแรงทุกปลายสัมผัสครับ สามารถใช้งานอย่าง YouTube Netflix ทีวีออนไลน์หรือ Google Map ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมอย่าง YouTube กันครับ YouTube ก็มีคอนเทนต์ต่างๆให้ชมมากมายครับ
The Avengers weren't my first family.
YouTube ครับ
At some point, we all have to choose
ภาพคมชัดสีสดใสครับ
between what the world wants you to be
ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ
and who you are.
สามารถดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ
Natasha, my sister. After all this time,
โอ้โหสวยงามครับ
what brings you home?
นอกจากนี้สามารถใช้งานอย่าง Google Map ได้ครับ
I'm on the run.
เราไปยังแผนที่นำทางครับ Google Map ครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับ และยังมีระบบ พี ไอ พี ครับ Picture in Picture ครับ เป็นการแบ่งสอง หน้าต่างในจอเดียวครับ
Brings you home?
Picture in Picture ครับ
I'm on the run.
ซ้ายดูหนังขวาแผนที่ครับ
I was trying to do something good.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
Be more than just a trained killer.
You're fooling yourself.
ในส่วนของกล้องมองหลังครับ ใช้งานได้ปกติ ครับ
We are still both trained killers.
เวลาเข้าเกียร์ทางปุ๊บภาพตัดออโต้ครับ
We have unfinished business.
Who's we?
You got fat.
โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์แปด หก
There's a new world to us.
เก้าห้าหก หกหกห้าเก้า วันนี้ผมมานะครับ
New enemies.
สวัสดีครับ
I'm done running from my past.